จอมตนะู่นะจากการตัวแคมปิ้งของกูเนอะครน,นี้ยากขอครั้งที่แล้วปืนไม่กล,ล้ายงจิสาเฉารอบนี้เราเชออยู่จากทางปืนจิเฉาได้รู้ตัวเรีย็นสบ,บายอ่ะตัวที่จอมตู่ใช่ป่ะวันฉาเขาตื่นใช่เลยจากการตัวปืนของกูอะเย่า คือเจตัวเถาวันเสาเดตตัวเถาวันชูเดตตัวชูตัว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 แตงตัวตัวชูเแต่ตัวปีจงตัวจีมองจ้ามองการเต้นเถาอยู่จงตัวตลอดเซอถ่ายคลิปเดตอยู่มืดตลอดเลยอ่ะการเอ้อ๋อเนี่ยการเต้นกูหัวกางกูใส่ยตัวพักผ่อนแล้วใส่ยตัวลำบากเลยลูกโอ่การเต้นจิง นั่นเป็นเกิดได้แต่เองนะที่ริมขนิม่าวิวยุ่งก็อ่ะนะน้ํานะสงบช่างเลยสงบจริงๆเลยสบายหลักนี้ตรงตรงน้ําเราย่องย่องเล่นน่ะน้ํามันเล่นน่ะอืมเล่นน้ําน้ําเย็นเย็นน่ะฝั่งฝั่งตรงข้ามเราสวยๆไฟนี้อลังการโตมุลุลือโต ทิพนี้เรามาเซสันติไปจีมตรงข้ามที่สวยมากเนาะแล้วก็วิวนี่โอเคได้นะอยู่กููอยู่ซ้างไงใช่ปูซ้างอ๋อเี๋ยซีสันติมาเน่ยย่อห้องพักเหรอห้องพักกันเต็มอ่าห้องพักห้องพักแด่ชื่ชีมันเป็นห้องแบบว่ากระโจมหัวกางเต็นเจียวหลูลกระโจมหองซ้าอนี่ยน,นี้เต เราจองตู้อ่ะเออก็ย้อขัดที่เดิมที่เดิมคือที่สระบุรีสระบุรีเันก้านยาวแคมปิ้งจะตั้งแต่ว่าจอจอสมอจอสมอนาจิรู้จิมาจิฉันดูจิมาฉันตู้ลยอ่ะอืมเนะจะจิจิ จนถั่วอยู่เชียงจอนี่มันชือฟูสไปเห,หรอเยออากาศเย็นๆเออจังเตานี่หูห่อซีีเจเป่าเรือเล่นหูนี้ส้อบรรยากาศเอฝังน้ลมาเหรอ,อ,อสอดหละอ เอ้าไอลิงซนะ์นะบรรยากาศยองๆอ่ะเห่อไร้ตัวพือหันยอย่ๆธรรมชาติสดชื่นเนาะธรรมชาติบันบัดเหรอพยาหาเลยนี่เอสโอที <Yeah. S 1> <c oughs> สั้นสีไฟที่หลังลูเซอร์ตเตอรี่จะเร่าขึ้นจ้าแบตเตอรี่เต็มแบตเตอรี่เต็มเปลี่ยนแบตเตอรี่โคนเต้นว่าเออจะไล่เออ ะไรเปลือ,อเต้นเยอะมาคือก่อนนี้เออก็ใช่อ,อบรรยากาศเออธรรมชาติเลยธรรมชาติเสออ้อเลยไปที่หลังดู nó còn bãi thịt. Và ก็ได้ต้อแล่ก็พอกูต้ออจมตัว

So นนนเห็ยชยออมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าดีกว่าไปควยคว้ากับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่าไปคิดเดยอะชีวิตมีความสุขกับอะไรก็ทำอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจก็อยู่แค่นั้นเอง 그 <목>